ทุกคนครับ วันนี้เราเปลี่ยนแนวกันบ้างนะ เล่นไหมครับบ่อยเกินก็เบื่อ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปดองนะครับ บอกให้ ก็ดองนิดหน่อยแหละ ผมอัดวันพฤหัสน่าจะได้ลงวันศุกร์ เพราะว่าวันพฤหัสผมลงคลิปกระเจี๊ยบแล้ว เพราะว่าเป็นกระเจี๊ยบเป็นคลิปดองด้วยประเด็น ก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม The Battle Cat นะครับ ก็ ผมก็ได้เล่นไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อศึกษา ผมก็เอาตัวมาเยอะแล้วก็เอาตัวมาเยอะไม่ได้มีอะไรมากนะพอดีว่ามันมีสล็อตแมวป่าอยู่ตรงนี้ ถ้าเรากดเข้าไปอ่ะ มันจะสุ่มได้นะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นใหม่ โดยการที่เราจะปลดล็อกสล็อตนี้ นานทีมันจะมาครั้งหนึ่งผมแนะนำให้รีบมาเล่นเลยนะครับ ก็คือ เราต้องเล่นด่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอเล่นไปได้สัก 3-4 ด่าน มันก็จะปลดล็อกไอ้หน้าหลักนี้มาให้แล้วมันก็จะมีสล็อตแมวป่าด้วย บอกเลยว่าอาหารแมวนี่หายากนะ บอกให้ เดี๋ยวดู จะให้ดูแป๊บ นี่ครับอาหารแมวหายาก คือเขาแจก 900 นะ 900 นี่กี่บาท คิดดู ก็ตีเป็น1,000แล้วกัน ตีเป็น อ่ะ เอาขั้นต่ำดีกว่า เอา600พอ เออ 600 600 นี่ 700 กว่าบาทเลยนะครับ 600 อาหารแมว คิดดู เขาแจกเยอะขนาดไหน แล้วก็กำลังจะไปในอีกไม่นานแล้วด้วยนะครับ แนะนำให้รีบมาเล่นเลย นี่ ผมเพิ่งเล่นได้วันเดียว ผมได้เซตมาประมาณเนี้ย เดี๋ยวให้ดูแมวเลย บูตึง บูตึงนี่ของดีเลย ผมแนะนำสุดๆ ที่สุดของ uber rare เอ้ย ที่สุดของ rare นี่หว่า ไป uber rare เฉยเลย แมวฮิปฮอป หนึ่งในตัวที่ดีที่สุดของแมว super rare นะ ก็ถ้าผมจบบทหนึ่งได้ เขาบอกว่าเขาจะปลดล็อกแมวถั่วให้ผม ดูการโจมตีสุดเทพ มันดูเทพจริงๆ ก็ เราก็ไปดูซิว่าอินเดียมันจะมีอะไรดีบ้าง อินเดียมีอะไรเด่นในชาติบ้าง ไหนดูสิ ฮะ โอ้ อาหารอินเดีย คนอินเดียที่เป็น คนต้านแบคทีเรียหรือไง คนอื่นกินเข้าไปแล้ว กาชาแมนทุกคน เอ้ยเดี๋ยว ผมเสกซูโม่มาทำไมนะ ดูหน้าตาซูโม่เลย อย่าไปถือสาไอ้ซูโม่เลยนะครับ มันจะมีอีกหลายตัวที่หน้าตาเท่กว่านี้ uber rare ส่วนใหญ่ตัวที่เท่จะเป็น uber rare เขาไม่ค่อยสนใจแมวตัวเล็กๆพวกนี้หรอก ก็ บูตึงเอาอยู่แล้ว damage แรง เดี๋ยวผมจะรอเสกแมวฮิปฮอปไปนะครับ มาแล้วแมวฮิปฮอป เราต้องรอดูตอนมันโจมตี แต่สองตัวนี้มันจะบุกบ้านแล้วอะดิ โอ้ โอ้โอ้ตีกันโหดจัง ฮิปฮอปนะครับ damage ตัวที่ตีโคตรแรงอ่ะ เอ๊ะฮิปโปนี่เป็นบอสนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมผ่านด่านที่มันเป็นบอสได้แล้วมันก็เลยแค่ โอเค ได้รับ 8,400 XP สำเร็จหนึ่งภารกิจ เคลียร์อินเดียในศึกแมว ลุกฮือ ผ่านด่านที่ 11 ในจักรวรรดิแมวบทที่ 1 ผมอยู่ประเทศที่ 11 แล้วเหรอ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เออใช่ อยู่ที่ 11 แล้ว อันนี้ไม่นับนะเพิ่งขึ้นมาใหม่ อินเดียอันที่ 11 ก็ ต่อไปเราก็ต้องไปเจอกับเนปาลเหรอประเทศเนปาล ก่อนอื่นเรามาดูซิว่ามีอะไร ให้เราได้อัปเกรดบ้างไอตัวนี้ตีไวนะครับ ใช้หัวคิดไวทำไวรวดเร็วดังลม แต่มันเป็นวัวนะมันฉลาดเหรอ เออสมองเหมือนจาระบีเลยวัวตัวนี้อยากเก็บไว้เลี้ยงสักตัว เอ๊ะมันแมววัวนี่หว่าไม่ใช่วัวธรรมดา ถึงว่าทำไมสมองจาระบี โจมตีปืนใหญ่แมว เออเฮ้ยอันนี้ถูกดีนะระยะ อันเนี้ยของโคตรดี อัปเกรดไว้หน่อย ชาร์จก็จะได้อัตราการ ต่อตังรายได้สูงสุด อันนี้ก็ดีนะทำให้เราได้เงินไวขึ้น แต่มันแพงไปหน่อยผมยังไม่อัพ อันนี้จะทำให้เราเสกแมวได้เยอะขึ้น แต่ผมยังไม่เคยเสกมันด้วยซ้ำ ก็อัพแมวปกติแล้วกัน มันถึกดีนะ ผมก็เลยอัพเลย โอเค เอ้ย โอเค ตอนนี้ เลเวล เดี๋ยวเลเวล 9 แล้วผมก็สุ่มได้มัน อีกตัวกลายเป็นเลเวล 10 และตอนนี้มันก็วิวัฒนาการแล้ว เอ้ย วัฒนาการ วิวัฒนาการ แมวนักกล้าม กล้ามที่ฝึกมาอย่างดีคือเสน่ห์ของแมวตัวนี้ XP 20 เราไปดูกันนะครับว่ากล้ามของเขาทำอะไรได้บ้าง ในเนปาล ก็เป็นเกมที่น่ารักดี อ่ะ ส่งเข้าไปก่อน โอ้โห ดูกล้าม กล้ามเป็นมัดๆ แล้วดูเขาเดิน เดินอย่างคล่องแคล่ว เขามีอยู่ 6 ขา 4 แล้วก็แขนอีก 2 ต่อยมาเลยเพื่อน ต่อยมา มีกล้าม แต่เขาไม่ใช้หมัดนะครับ แล้วเขาจะมีกล้ามไปเพื่ออะไรเนี่ยอาบูตึง อัปเกรดเงินด้วย อัปเกรดเงินได้ตรงนี้นะครับ ใช่ แล้วดู ดวงตาพระเจ้า ไม่เอาเพลงเยอะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เอ้ย โอ้ว้าว โอ้ของฟรี แล้วผมไม่ใช่ของฟรีด่านแบบนี้เนี่ยนะ เยอะ อย่างน้อยก็เป็นของฟรี อย่าเพิ่งรีบกดที่พระเจ้านะครับเพราะว่า มันจะให้เราใช้ของฟรี ทันที แนะนำให้ใช้ด่านยากๆดีกว่าเพราะว่า ไอ เดี๋ยวผมให้ดูหน่อย เนี่ยไอเนี้ย90อาหารแมวไม่ใช่น้อยๆ อาหารแมวนี่ต้องทำภารกิจนะถึงจะได้แล้ว มาดูอีกตัว นี่หน่อย เอาเฮ้ยตันแล้วอ๋อเฮ้อ เสกได้ไม่จำกัดเสกได้รัวๆเสกได้รัวๆอู้เอาอู้สุดยอดอู้ว้าวอู้สุดยอดอู้โดนหนึ่ง เอาคุณมันเป็นคำแล้วโอ้โห ไม่ต้องเล่นแล้ว มีหมูไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น โอ้ดูแมวนี่สิ นี่ครับผมเลยแนะนำให้ไปเล่นในด่านยากแบบนี้ ดูมันรวมตัวกันดู เก็บไว้นะครับเก็บพลังพระเจ้าเอาไว้ใช้ คุณต้องศรัทธา ในตัวพระเจ้าแมวเหมียว มีแมวใหม่รออัปเกรดอยู่ ผมได้ตั๋ว ทอง ก็ความเร็วคูณ5เอ้ยความเร็วคูณ ไม่ได้คูณ4สิ อูเบอร์เพิ่มอัตรา drop อุ้ยเพิ่มอัตรา drop อย่างนี้ต้องสูงแล้ว ผมอยากได้ Super Galaxy Cosmo ผมอยากได้ตัวนู้นและผม ชื่ออย่างเท่ เรียกชื่ออย่างเท่สุดท้ายได้แมวแอปเปิล โอเค ขอบคุณครับ แมวใหม่รอบเกรด หมวดหมู่แมวพิเศษ แมวซามูไร ความจริงใจคือวิถีแห่งนักรบ มีพลังชีวิตและการโจมตีดีพิเศษเป็นแมวที่เหมาะรอบด้าน แถมกินเยอะด้วยแต่กินเยอะไม่เท่าซูโม่นะซูโม่กิน150ไม่เอาเก็บเอาไว้ใช้ ผมอาจจะได้ไปเล่นเบื้องหลังด้วยนะครับ โอ้เดี๋ยว ลดราคา ตอนนี้ครึ่งราคาว้าว โอ้โหอันนี้150เลยสินะ เฮ้ยแม็กสำคัญนะ ก็ เก็บไว้ก่อน เพราะสุดท้ายเราก็ต้องใช้อาหารแมวซื้ออยู่ด้วยนะ คำใบ้ เนี่ย แนะนำให้อัปเกรดเหรอ มีคำใบ้อะไรให้ผมอีก เออ เขาแนะนำให้ผมอัพเหรอ ไม่ ตอนนี้ไม่ได้ใช้ ดูไบ ดูซิว่าดูไบจะมีอะไรให้ผม แบบว่าตึกสูงๆ เออเขามีตึกสูงให้ผมจริงด้วย ไปเลยบูตึง นายต้องทำงานเหมือนเดิมนะ ตอนนี้ผมก็ กำลังตีตึกอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย เพนกวินดูไบ มาได้ไงไหนดูไบเขาบอกว่าเป็นประเทศทะเลทราย มีเพนกวินดูไบ ไอเพนกวิน ทำไม แกถึงต้องโจมตีฉันแบบนี้ จิกหัวแมว แกนี่มันจิกหัวใช้จริงๆ แกจิกหัวใช้ลูกน้องด้วยใช่ไหม แกคือประธานบริษัท ถึงว่าละบริษัทแกเจริญ โอ้ย ลิ้นพัน แล้วก็ไร้สาระเยอะเกินไปหน่อย โอเค หาตัวเทพไป ตัวนี้แทง สองตัวแรกนี่คือแทงนะ แทง ตัวต้นนี่ก็แทงแต่แทงที่เก่งที่สุด เออไม่ ไม่โอ้ย เออ แมวฮิปฮอปตีเพนกวินคนเดียวตาย เอาให้ถึงนะแมวฮิปฮอปความหวังของแก ทุกคนฝากไว้กับแก บูตึง จะตายแล้ว ฮิปฮอปแกไม่ต้องแล้วแกถูกไล่ออก เราก็เล่นมาพอสมควรแล้วนะครับกับ Battle Cat ก็ก่อนจะจบคลิป เกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีนะ ใช่ แต่มันน่ารักด้วย ก็ว่างๆ ผมก็มักจะมาอ่าน พวกคำอธิบายตรงนี้ เพราะว่ามัน เด็กนักเรียนที่สอบตกการเรียนเต้นสามารถผลิตได้จำนวนมาก อาจจะชะลอศัตรูแดงได้ แกสอบตกนะแมวฮิปฮอป กล้าหาญชาญชัยจนกระทั่งต้องออกจากห้องของตัวเองเป็นชาวเน็ตที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกรียนชำนาญการโจมตีระยะไกลได้ดี ไม่มีใครบอกได้ว่าทำไม แต่แมวตัวนี้ได้ฝึกฝนอย่างดุเดือดเพื่อให้กลายเป็นป้อมปราการ ส่วนการโจมตีคลื่นนั้นแท้จริงแล้วเป็นเพียงแค่เสียงตะโกน โอ้ เฮ้ย บูตึงอะของดีเลย ศิษย์ที่เก่งที่สุดของสำนัก ศิลปะป้องกันตัวราคาถูก แค่เดือนละ 1,200 ฝึกอาทิตย์ละ2รอบ หลังจากเลิกงาน อึดกับซอมบี้ ไอตัวนี้สู้ซอมบี้ได้นะ ก็เราจะปลดล็อกด่านซอมบี้ได้ในภาค2นะครับ อะไร อ๋อจริงด้วย เห็นตัวนี้ไหมครับ สมาคมนายทหารแมวศึกเนี่ย ไอ ตรงมุมขวาล่าง มันมี ตั๋วทองให้เรากดเข้าไปนะครับ และให้เรากดสมัครตั๋วทองนะครับ เหมือนเรากดเติมซื้อมันเลยอะแต่ว่า รอบแรกนะครับ มันจะฟรี ใช่ครับ การซื้อรอบแรกมันจะฟรี มันจะไม่ฟรีก็ต่อเมื่อการต่อราคาครั้งที่2ก็คือในอีก30วัน และเราจะได้อาหารแมวทุกๆวัน30หรือ20วะ ที่รู้คือมันฟรีนะครับ ฟรีตลอดเลย แนะนำมาก ของดีสุดๆ บัตรทอง ต่ออายุครั้งต่อไป เร่งความเร็วไม่สิ้นสุด อันนี้ก็ของดีใช้ได้ ก็ คู่มือแมว เหรียญแมว ถ้าเราได้แมวใหม่ๆนะครับ เราสามารถกดดูที่อัปเกรดได้ใช่ไหม แต่ว่าผมแนะนำตรงคู่มือแมวด้วยนะ เนี่ย ถ้ามันเขียนว่าใหม่แล้วเรากดเข้าไป คลิกเข้าไป เราจะได้5อาหารแมว สุดยอดมาก แล้วผมก็จะเจริญอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอ้ อร่อยแน่ เอ้ย เดี๋ยวผมกินอาหารแมวเหรอ เอ้ย นี่นะครับ ผมไม่ได้จะมาให้ดูองค์แมวจีหรอก หมอผีผู้เดินทางมาจากอดีต พร้อมที่จะไล่รถสปอร์ตชั่วร้ายให้พ้นไป บางครั้งอาจ จะ ลดทอนศัตรูที่ไม่ใช่โลหะ คือทุกคนครับเกมนี้ศัตรูมันมีประเภทของมันด้วยนะครับ ก็คือเนี่ย เห็นตรงมุมขวาบนไหมครับ เราสามารถกดดูได้ ถ้ามันเป็นสีอ่อนๆอ่ะ แสดงว่าตัวนี้มันไม่มีความสามารถที่จะเก่งกับตัว สมมุติสีแดงถ้า เอ้ยเนี่ย โลหะมันสีอ่อน แสดงว่าตัวนี้กากกับตัวโลหะนะครับ มันเป็นตัวแพ้ทาง แต่ว่าสีอื่นอ่ะ มันเก่งกับตัวอื่นทั้งนั้นเลยแบบตัวนี้ดีใช้ได้นะ ก็คือ มีประสิทธิภาพดีกับตัวสีแดง ตัวลอยเทพ เอเลี่ยน ซากอะไรเนี่ย ซอมบี้ ซากวัตถุ <laughs> อากุ และก็ตัวธรรมดา ถ้ามาเทียบกับตัวนี้นะครับ ตีได้แค่ซอมบี้ แถมตัวนี้ ลดการโจมตีทำให้ศัตรูโจมตีช้าลงหรือเปล่า แล้วก็ นักฆ่าซอมบี้ มันจะทำให้ซอมบี้ไม่สามารถเกิดใหม่ได้นะครับ ในเกมนี้ถ้าเราไปสู้ในโหมดซอมบี้อะ ซอมบี้จะโคตรโหดและเกิดใหม่ได้อีก แล้วมันก็จะฟื้นใหม่ไม่ได้นะ ถ้าตัวนี้ค่ะ มันเป็นตัวโจมตีเดี่ยวนะ ไม่ได้โจมตีหมู่ ถ้ามันเขียนว่าพื้นที่อะโจมตีหมู่แป๊บขอหาตัวโจมตีพื้นที่ก่อน มีบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวทั้งนั้น ซอมบี้โจมตีซอมบี้ ไอตัวนี้เป็นระยะไกลนะครับ แล้วก็ตีเดี่ยว โอ้เนี่ยโจมตีของมัน ไอตัวนี้ตีเป็นคลื่นนะครับ ตีเดี่ยว แต่เอาจริงๆเหมือนผมจะเห็นมาตีหลายตัวอยู่นะ ก็ นี่แหละคือ Battle Cat นานๆ ครั้งการล็อกอินจะมอบตั๋ว rare ให้กับคุณ ใช้ตั๋วที่เครื่องกาชา rare เพื่อรับแมวชั้นสูง โดยไม่ต้องใช้อาหารแมวจนหมด ฮึเห็นรหัสสอบถามที่มุมซ้ายบนของหน้าจอแรกหรือเปล่า จดมันลงไปเลย คุณอาจจะเสียใจที่ไม่มีรหัสนี้เวลาที่ต้องการใช้ ก็คือมันจะมีรหัสนะครับ ก็เดี๋ยวออกไปก่อน นี่นะครับนี่มันจะมีแสดงรหัส เดี๋ยวโดนแฮ็ก <laughs> ก็คือเราต้องบันทึกเอาไว้เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ปาฏิหาริย์ของพระเจ้าแมวใช้อาหารแมว แต่ให้เอฟเฟกต์ที่ทรงพลังสุดๆ ช่วยได้จริงๆ ยามอับตาจนขอให้พระเจ้าช่วยให้ชนะได้เลย ช่างเถอะ คลิปนี้ผมก็ขอจบ อ้อใช่ <laughs> อาหารแมวผมเพิ่มเยอะเลยใช่ไหมล่ะ ก็เอาจากคู่มือแมวนี่แหละ เวลาเราสุ่มแมวอะไรมาได้นะ ครับก็ ให้เรา กดมาที่ตู้เย็นข้างๆกาชาแมวนะ แล้วแมวที่เราสุ่มอะมันก็จะมาอยู่ในนี้ อย่างเช่นไอแอปเปิลเนี่ย เอามา มันเป็น super rare หายากอยู่ แต่ถ้าเป็น uber rare ที่ผมจะไม่บ่นว่าหน้าตาน่าเกลียดเลย อัปเกรดความสามารถการวิจัยเพื่อใช้เวลาน้อยลงในการผลิตแมว แมวมากขึ้น เวลาน้อยลงทุกฝ่ายชนะ ก็ตรงนี้ก็จะมีเลข แมวด้วยครับ ถ้าเราเปิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีเวลาว่างมากพอ ถ้าพวกเราเปิดไปเรื่อยๆ มันจะมีโอกาสที่พวกเราจะได้ไอ มันเป็นแมวที่ ดีใช้ได้นะ เป็นแมวลับอะนั่นแหละครับ ไปหาดูใน YouTube ได้นะ แมวที่เปิดประตู แมวลับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ Battle Cat ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ